เอาละครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยฮะเข้าสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยและตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวแผน 424 ที่ท่านผู้ชมขอกันเข้ามานะครับผม rank Champion Manager เนาะ top 5,000 นะครับผมนะ อันนี้นี่ก็เป็นแท็กติกใหม่ที่เอามาแจกกันนะครับผมอีก 15 วัน re-rank แล้วนะครับผมนะ ใครยังไม่เจอแผนที่ใช่เดี๋ยวลองแผนนี้ก่อนก็ได้นะฮะเพื่อแผนนี้นะครับผมจะ work สำหรับเพื่อนๆนะฮะก็ลองไปใช้งานกันดูก็แล้วกันนะครับก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ร้านมีโปรโมชั่นเยอะนะครับผมแถมรับเติมเกมอีกเพียบ สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของสถิติโดยรวมก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมชนะ 5-4 มั่งนะครับผมมันก็เหลื่อมๆกันไปนิดหน่อยนะท่านผู้ชมชนะ 2-1 เสมอเสมอตอนแพ้ก็แพ้ไม่ได้เยอะเห็นไหมแพ้แค่ 1-2 นะฮะอันนี้คือแบบสถิติประมาณแบบ10 นัดที่ผ่านมานะครับผมนะ8-10 นัดที่ผ่านมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับชนะ 4-1 เสมอเสมออะไรประมาณนี้ยิ่งแรงสูงๆมันก็จะยิ่งเจอแต่ตัวตึงๆนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเจอแต่ทีมโหดๆอยู่แล้วเนาะแท็กติกนะครับผมตามนี้เลยนะฮะความเร็วเป็น2นะครับผมนะระยะการส่งบอลเป็น1เหมือนเดิมนะฮะถ้าเกิดว่าระยะมันไกลเกินไปเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมนะสามารถแบบปาดหน้าไปเอาบอลได้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นระยะการส่งบอลเนี่ยเอาเป็น1ก็พอแนวคิดการเล่นนะครับผมนะปกติแท็กติกเดิมของเราเนี่ยจะใช้เป็นสมดุลนะครับผมลองไปย้อนดูได้นะอันนั้นก็คือแผนที่มันเป็น 4-1-2-1-2 นะครับผมนะ 4-2-2-2 หรือว่าใช้ได้ทุกแผนเนี่ยเอาเป็นสมดุลไว้ก่อนเพราะว่าตัว CDM เอยนะครับผมนะหรือว่าจะเป็นทางด้านของแบ็คขวาแบ็คซ้ายนะครับผมหรือจะเป็น CM 2 ตัวของเราเนี่ยต้องประคองบอลแต่อันเนี้ยก็คือมันจะเป็นแผน 4-2-4 กองกลางของเราเนี่ยนะครับผมนะมันเล่นเกมรับได้ไม่ดีเท่าไหร่อยู่แล้วแหละนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเอาทางด้านของเกมรุกให้มันสุดไปเลยเพราะว่า 4-2-4 เนี่ย CM 2 ตัวของเราอ่ะมันจะบุกตามทั้งคู่ตอนลงก็ลงทั้งคู่เพราะฉะนั้นเอาสุดไปเลยนะครับผมนะไม่ต้องเอาไปทางด้านเกมรับถ้าเกิดว่าแผนเกมรับเนี่ยก็แนะนำให้ใช้เป็นแท็กติกแบบ 4-3-3 defense อะไรอย่างเงี้ยนั่นนะใช้ได้นะครับผมนะแต่อันเนี้ยก็คือใช้บุกไปเลยเนาะกองกลาง2ตัวของเราจะได้แบบเติมเกมแบบมันๆไปเลยแล้วก็คุมตำแหน่งอิสระนะครับผมสลับตำแหน่งกันได้ตามนี้นะครับมีแค่การบุกเนาะที่ผมเปลี่ยนนะครับผมนะ ส่วนตรงบุกตรงนี้นะครับผมแนวโน้มการส่งบอลนะครับผมแนวโน้มการส่งบอลเนี่ยก็คือถ้าเป็น1บอลมันจะอยู่กับเรานานนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น3เนี่ยบอลอยู่กับเราแค่วิเดียวอ่ะคือมึงจับปุ๊บมึงจ่ายเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะมันก็อาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มการส่งบอลเอาเป็นแค่1พอให้ฝั่งของเราเนี่ยครองบอลอยู่กับตัวนะครับผมแล้วก็ใช้สติในการจ่ายบอลให้เพื่อนนะ หันซ้ายหันขวาพลิกตัวสักหนึ่งทีก่อนแล้วก็จ่ายอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากจะเป็นแผนต่อบอลเร็วนะครับผมนะก็เอาไปสัก2ก็ได้นะครับผมก็ถือว่าไม่แย่นะแต่ของผมเนี่ยก็คือเอาสัก1ก็พอแต่1เนี่ยมันจะมีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะบางครั้งบางทีนะครับผมหันซ้ายหันขวาช้าเกินไปโดนโฉบบอลไปดื้อๆนะครับผมนะยิ่งเจอแบบ CDM ที่มันเข้าบอลดีๆอย่างเช่นพวกแฟรงค์ไลกาดอะไรเงี้ยแบ็คเคนเบลเออร์อะไรเงี้ยนะครับผมนะหรือจะเป็น ตัวอื่นๆอย่างเปอร์ตีอะไรเงี้ยนะครับผมนะมันก็จะฉกบอลคาเท้าเลยมัตเทอุสเหมือนกันนะกองกลางเนาะพวกมัตเทอุสพวกกุลลิต หลายๆตัวเนาะเบลลิงแฮมอะไรเงี้ยคือมันจะฉกบอลคาเท้าไปเลยอันนี้ก็คือข้อเสียนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอตัวพวกนั้นน่ะปรับการส่งบอลไปสัก2ก็ยังดีหรือว่าเพื่อนๆแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งจ่ายบอลช้าเหลือเกินโดนโฉบบอลโคตรง่ายเลยนะครับผมนะในแผนนั้นเราปรับขึ้นเป็น2ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้โฉบบอลนะครับผมไม่ได้โดนฝั่งตรงข้ามโฉบบอลเราเอาเป็น1ก็พอนะครับผมนะจะได้ชัวร์กว่าแล้วก็แนวโน้มการเปิดบอลน่าจะรู้กันอยู่แล้วก็เป็น1นะครับผมนะนี่ส่งบอล1เปิดบอล1นะไม่เน้นเปิดบอลนะครับผมถ้าเกิดว่าเอาเปิดบอลเป็น3เลยเนี่ยคือระยะเราอะนะฮะอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยจะจ่ายไปตัวกลางสนามแม่งโยนบอลข้ามหัวเลยนะครับผมบางครั้งบางทีโดนโฉบนะฮะโดนฝั่งตรงข้ามที่สูงกว่าโฉบไปดื้อๆอะไรประมาณนี้ก็เอาเป็น1ก็พอนะครับผม ส่วนระยะการยิงนะครับผมเปลี่ยนเป็น3นะครับผมนะตามนี้เลยนะฮะถ้าเพื่อนๆเนี่ย รู้สึกว่าเอ้ยการยิงของเรามันไม่ค่อย work เลยว่ะเอาสัก2เนี่ยคือมันเลี้ยงจนเข้าโกลอยู่ละนะครับผมนะเหมือนอองลีของผมที่ผมทำคลิปเห็นไหมอองลีแม่งเลี้ยงจนแบบโอ้โหผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามมาคว้าบอลคาตีนอ่ะอันนั้นก็ไม่ไหวนะครับผมปรับเป็น3ไปได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า รอบไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยกูไม่ได้อยู่จอแน่ๆล่ะนะครับผมนะเน้น AI Manager เปิดทิ้งไว้แล้วจะไปนอนละอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนๆเปิดเป็น3ไปได้เลยนะครับผมนะจะได้ไม่ต้องมานั่งดูแต่ถ้าเกิดว่าใครที่นั่งดูจออยู่ตลอดไม่อยากให้มันยิงทิ้งยิงขว้างนะครับผมนะอัพเป็น2นะตามนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้อยู่จออยากจะปล่อย แบบเมเนรัวๆเลยแล้วจะไปดูหนังฟังเพลงจะไปเล่นเกมอื่นอะไรก็ว่าไปนะครับผมนะเราปรับเป็น3นะฮะคุมตำแหน่งเป็นอิสระเหมือนเดิมนะครับผมนะตามนี้เลยแล้วก็การตั้งรับนะครับผมนะการตั้งรับเป็นแบบนี้นะ3 2 3 กดดันนี่คือเอาแบบสุดๆไปเลยนะครับผมนะคือบีบคู่ต่อสู้นะครับผมนะดันเกมสูงนะฮะแล้วก็พอฝั่งตรงข้ามได้บอลปุ๊บพร้อมที่จะวิ่งกระชากวิ่งชนทันทีนะครับผมนะความก้าวร้าวก็เช่นกันนะความก้าวร้าวนี่ก็คือความดุดันในการเข้าบอลนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเอาก้าวร้าว1เนี่ยก็คือมันจะเข้าแค่ตัวเดียวนะครับผมนะก็ตัวอื่นก็จะมาซ้อนบ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาก้าวร้าวเป็น3ปุ๊บเนี่ยมันจะบีบพร้อมกัน2ตัวเลยนะครับผมนะ นี่ประมาณนี้เลยหรือถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากจะอยู่กึ่งกลางนะครับผมนะก็เอาประมาณนี้ก็ได้นะฮะมันจะเข้าแค่ตัวเดียวนะครับผมนะเนี่ยมันจะเข้าแย่งแค่ตัวเดียวเนาะส่วนอันนี้เป็นสายประคองบอลนะฮะก้าวร้าวเป็น1นี่เป็นสายประคองบอลมันก็จะวิ่งประคองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฝั่งตรงข้ามกำลังจะเปิดบอลปุ๊บวิ่งสวนเลยนะครับผมวิ่งสวนกระชากเอาบอลจังหวะที่เขาง้างเท้าพอดีอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ก้าวร้าวนี้ผมจะเอาเป็น3ส่วนระยะห่างนะครับผมนะก็เอากลางๆไม่ต้องห่างเกินไปไม่ต้องใกล้เกินไปมันไม่ดีนะครับผมนะเอาแค่2ก็พอนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็น3 2 3แล้วก็คุมพื้นที่นะครับนี่นะแท็กติกตามนี้เลยนะเปิดให้ดูใหม่ 2 1 บุกอิสระนะครับผมนะ อันนี้คือความเร็วส่วนเกมบุก1 1 3 อิสระนะครับผมนะตามนี้เลยนะฮะแล้วก็ตั้งรับนะฮะเกมรับนี่เป็น3 2 3 คุมพื้นที่นะฮะตามนี้นะครับผม เน้นดุดันเข้าบอลแรงเป็นหลักนะฮะนี่ฮะเป็นแท็กติกที่ผมใช้งานอยู่ส่วนแผนที่ผมใช้นะครับผมก็คือ4 2 4 ตามนี้เลยนะครับผมนะอ้าว แป๊บนึงนะฮะแพ็คมันเด้งขึ้นมานี่นะครับผมนะแผนที่ผมใช้จะเป็น4 2 4 ตามนี้นะครับ นี่เลยนะ ส่วนแผนเก่าแผนเดิมก็ยังใช้แท็กติกเดิมอยู่นะไอแผน 4 1 2 1 2 Narrow 4 3 3 Holding 4 3 3 Attack ก็ยังใช้เป็นแท็กติกเดิมอยู่นะฮะแต่อันนี้คือคนดูเขาอยากเห็นแท็กติกใหม่นะครับผมของตัวใหม่อะไรเงี้ยนะครับผมนะก็นั่นแหละครับผมก็เลยทำคลิปให้ดูกันเนาะส่วนกองหลังนี่ก็ยังใช้เป็นเปาโลมาดินี่อยู่นะน้ำมันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่แล้วก็คาร์ลอสอัลเบโตก็ยังถือว่าเก่งอยู่นะครับผมตอนนี้ที่ผมเปลี่ยนเข้ามาใหม่นี่ก็มีแค่เตโอเฮอร์นันเดสแล้วก็มีมานูเอลนอยเออร์นะครับผมนะนอยเออร์กับบุฟฟอนเนี่ยจากที่ลองมานะครับผมนะในโหมด Manager เนี่ยบุฟฟอนจังหวะอัศจรรย์มีให้เห็นเยอะกว่านอยเออร์เนี่ยนะครับผมนะถามว่ามีให้เห็นจังหวะอัศจรรย์บ้างไหมก็มีเหมือนกันแต่น้อยกว่าบุฟฟอนอันนี้คือจากที่ลองมาทั้ง2ตัวนะครับผมนะเนี่ยมี2ตัวเลยนะครับผมนะทั้งบุฟฟอนทั้ง นอยเออร์เลยนะฮะ over เนี่ยก็คือต่างกันไปประมาณ2 OVR นะครับผมนะเนี่ย OVR ต่างกันไป2แต่ว่าทางด้านของการใช้งานจริงนะในเมเนนี่บุฟฟอนจังหวะอัศจรรย์นะฮะลูกอัศจรรย์นี่คือมีให้เห็นข้อที่จะเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็แผนเนี้ยนะครับผมนะมันจะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชม กองหลัง2ตัวบีบนะครับผมนะ CB 2ตัวบีบพร้อมกัน2ตัวแล้วก็ RB กับ LB เนี่ยแนะนำว่าควรที่จะหาLB หรือ RB ที่เป็นสายตัดเข้าในมาช่วยตำแหน่ง Center Back ด้วยนะครับผมนะไม่อย่างนั้นเนี่ยพอมันเข้าพร้อมกัน2ตัวปุ๊บตัว LB RB ไม่เข้ามาซ้อนนะครับผมนะกลายเป็นกองหน้าหรือว่าปีกฝั่งตรงข้ามหลุดแล้วหลุดเลยนะฮะหลุดปุ๊บนี่คือมึงไม่ต้องตามกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะเพราะว่ากดดันเรามันเป็น3ไงมันจะเข้าพร้อมกันทั้งคู่นะฮะหรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะให้ทางด้านของแบ็กนะครับผมนะที่มันแบบเรามีแบ็กตัวเก่าอยู่แล้วแล้วเรารู้ว่า LB RB ของเราอ่ะมันไม่ได้เป็น LB RB สายช่วย CB อ่ะนะครับผมนะเป็น แบ็กแบบ เขาเรียกว่าเป็นวิงแบ็กอะนะครับผมนะแบบที่ไม่ได้มาช่วยเซนเตอร์แบ็กอะเพื่อนๆก็ปรับทางด้านของความก้าวร้าวลงมาเหลือ2นะฮะพอปรับก้าวร้าวเหลือ2ปุ๊บเนี่ยไอ CB 2ตัวเนี้ยมันจะไม่เข้าช่วยกัน2ตัวละมันจะบีบแค่ตัวเดียวนะฮะไอตัวแบ็คของเรามันก็จะเป็นแบบไอพวกวิงแบ็คพวกอะไรอ่ะมันก็จะยืนประจำจุดของมันเลยนะครับผมนะแบ็คซ้ายแบ็คขวามันก็จะยืนตามจุดของมันเลยเซนเตอร์แบ็คของเราก็จะได้แบบทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผมนะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเอาก้าวร้าวเป็น3ใช่ไหมเอียโลกับมาดินี่เข้าปะทะปุ๊บเนี่ยผมยังมีเตโอไงแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปใช้ทางด้านของไอตัวพวกกิลมาโดอย่างเงี้ยนึกออกไหมไอพวกทางด้านของใครอ่ะดีมาโก้ใช่ไหมแล้วก็มีใครอีกวะที่มันแบบเติมสูงแล้วสูงเลยพวกนูโน่เมนเดสนี่ช่วยอยู่นะครับผมนะนูโน่เมนเดสนี่ยังได้อยู่แล้วก็จะมี พวกลิเซ่นี่ก็จะมีเติมสูงบ้างนะครับผมนะมันไม่ค่อยลงมาช่วยเท่าไหร่นะฮะเป็นบางครั้งบางคราวลิเซ่นี่จะเป็นแบบเติมสูงมากๆนะฮะไอ้พวกนั้นน่ะเอาแบบความก้าวร้าวอ่ะเป็นสัก2ก็พอเพื่อนๆต้องไปลองดูเองไม่งั้นก็ไปดูคลิปที่ผมรีวิวไว้ก็ได้นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาเลยหรือว่าถ้าเกิดว่าเราโดนนำ1ลูกอ่ะนะฮะเราจะดูได้ง่ายๆเลยถ้าเราโดนนำก่อน1ลูกปุ๊บนะครับผมแล้ว CB 2ตัวของเราอ่ะมันเข้าพร้อมกันแล้วไอ้แบ็กขวาแบ็กซ้าย2วิงเนี่ยนะครับผมนะทั้งขวาทั้งซ้ายอ่ะมันไม่มาช่วยนะครับผม เพื่อนๆปรับเป็น2เลย นะง่ายๆดูง่ายๆแต่ถ้าเกิดว่าไอ้2ตัวเซนเตอร์ของเราอ่ะเซนเตอร์แบ็ก2ตัวของเราอ่ะมันเติมปุ๊บนะฮะแบ็คขวาแบ็คซ้ายลงมาช่วยอยู่เพื่อนๆก็ไม่ต้องปรับก็ใช้แผนแท็กติกเดิมไปได้เลยแท็กติกนี้ไปได้เลยนะฮะก็ต้องดูด้วยแล้วก็ไอตัวกองกลางของเราเนี่ย2ตัวเนี่ยเห็นไหม CM 2ตัวเนี่ยเป็นกุลิตกับมาเทอุสคือกุลิตกับมาเทอุสเนี่ยมันเด่นทั้งเกมลุกและเกมรับอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นทางด้านของเกมบุกไปเลยนะเกมรับยังไงไอ้2ตัวนี้มันลงมาช่วยอยู่แล้วนะฮะแล้วก็หา CB ที่ไว้วางใจได้เนี่ยก็ตามนี้เลยแล้วก็หน้าเป้านะครับผมนะหน้าเป้าเนี่ย โรนัลโด R9 work นะฮะ Manager เล่นได้ Head to Head เล่นได้นะครับผมอองลีกับจาซินโยนี่ก็เล่นได้ฟานบาเทนนี่เจ้าพ่อ Manager อยู่แล้วจบสกอร์โคตรดีนะใน Manager ส่วนในโหมด Head to Head เนี่ยถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนแผนนะครับผมนะไปเล่นโหมด Head to Head นะครับผมจะใช้โยฮันคัพลงแทนเพราะว่าโยฮันคัพเนี่ยมันจะเก่งในโหมด Head to Head มากกว่าทางด้านของฟานบาเทนเพราะว่าฟานบาเทนเนี่ยมันตอกสับไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมนะมันตอกไม่ค่อยพุ่งสับไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่มันจะใช้ได้แค่ท่ารูเล็ตอะท่าม้วนตัวนะครับผมนะส่วนในโหมด Manager เนี่ยฟานบาเทนนี่คือคนละเรื่องคนละโยชน์เลยมันหาพื้นที่หาช่องดีอยู่แล้วนะครับผมนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้เป็นฟานบาเทนในการลง rank Manager เนาะอันนี้เรามาแจกแท็กติก rank Manager นะฮะก็เลยจัดให้ตามนี้นะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะครับผมลองไปใช้งานกันดูถ้าเกิดว่าดีไม่ดียังไงก็ลองมาคอมเมนต์บอกนะครับผมนะใช้แล้วดีใช้แล้วไม่ดียังไงก็ลองมาคอมเมนต์บอกดูหรือว่าใครที่ไปลองใช้แล้วนะมันไม่เข้ากับแผนก็ลองเปลี่ยนนักเตะนะลองขายนักเตะตัวเก่าออกดูนะครับผมนะลองขายแบ็คลองขายกองหลังอะไรตัวที่มันแบบไม่ค่อยเข้ากับแท็กติกอ่ะก็ลองเปลี่ยนดูหรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่ได้มีงบอะไรขนาดนั้นก็อย่างที่ผมบอกไปเลยก็ลองลดความกดดันมันลงดูนะก็ ใช้ได้นะครับผมจากที่ผมลองมาเนาะอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม